อ้าวร้องเพลงอีกครั้งนะคะ เพลงข้ามถนน
แม้ว่า
ไม่ต้องปรบมือนะคะ
ถนนผ่าน
แม้ว่าเราจะข้ามถนน ข้ามถนน ข้ามถนน แม้ว่าเราจะข้ามถนน
ผ่าน
ไม่ใช่แล้วค่ะ เอาใหม่ แม้ว่าเราจะข้ามถนน ข้ามถนน ข้ามถนน แม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มาอย่าด่วนเก่งกล้าด่วนจร ให้รถไปก่อนแน่นอนปลอดภัย
รู้จะสอน
สอนอะไรคะ อ้าว จะข้ามถนน
ใช่
ถ้าไฟเขียวคืออะไรคะ
ไปไป
ไปได้ใช่ไหมคะ
ถ้าไฟแดงจอด
อ่า ถ้าไฟแดงล่ะคะทำยังไง
จอด
ไฟแดงทำไงคะ
จอด
จอดแล้วหยุด ไฟเหลืองล่ะคะ
ชะลอไป
ใช่ ไฟเหลืองก็คือเตรียมนั่งดีๆค่ะกฤษดา ไม่ค่ะ ไฟเหลืองเตรียมหยุด ไฟแดงหยุด
ไฟเขียว
ไฟเขียวล่ะคะ
ไปได้
ไฟเขียวว่าไง ไฟเขียว
ไปได้
ไฟเขียวไปได้ ถ้าสมมติว่าไฟแดง
ไม่ไปไม่
เราไป มันจะเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจเกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุยังไงคะ
ชน
เป็นยังไงคะภูมิใจ
ชน
เอออาจจะตาย หรืออาจจะแข้งขาเป็นไงพิการไหมคะ รถรถเรือเราเป็นยังไงรถ ฮะ ถ้าเราไม่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร กฤษดานั่งตัวตรงยืดอกขึ้น
เป๊ะเลยจนพัง
เป็นยังไงคะลูกตบเป๊ะ
พัง
อะไรพังบ้าง
รถรถ
รถพัง
ใช่
รถจะเป็นยังไง
จะพัง
คนล่ะคะ คนจะเป็นยังไง
ตายตาย
ถ้าไม่ตายล่ะคะ
ก็ต้องหยุด
ถ้าไม่ตายก็คืออาจจะพิการใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยอมหยุด เอาทวนอีกครั้งหนึ่ง ไฟเขียวให้ทำยังไงคะ ไฟเขียว
หยุดถนนไป
ไม่นะ ไฟเขียว
ไปได้
ไฟเขียวไปได้ ไฟเหลืองล่ะคะ ไฟเหลือง
เตรียมหยุดหยุด
ไฟเหลืองเป็นยังไงเนาะอาติ เตรียมหยุด ไฟแดงล่ะคะ
เตรียมหยุด
ไฟแดงหยุดทันที ใช่ไหมคะ
ว่าเรา
อ้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะกับเพลง ข้ามถนนค่ะ
ให้พวกเรา
ปรบมือด้วยนะคะ
ถนน
แม้ว่าเราจะข้ามถนนข้ามถนนข้ามถนนแม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อนหากรถยนต์มาอย่าด่วนเก่งกล้าด่วนจร ให้รถไป ก่อนแน่นอนปลอดภัย ให้รถไป ก่อนแน่นอนปลอดภัยแม้ว่าเราจะข้ามถนนข้ามถนนข้ามถนนแม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อนหากรถยนต์มาอย่าด่วนเก่งกล้าด่วนจร ให้รถไปก่อนไม่ร้องเลยน้องเพลง ให้รถไปก่อนแน่นอนปลอดภัยอีกรอบหนึ่งค่ะ แม้ว่าเราจะข้ามถนนข้ามถนนข้ามถนนแม้ว่าเราจะข้ามถนน ดูรถยนต์ก่อนหากรถยนต์มาอย่าด่วนเก่งกล้าด่วนจร ให้รถไป ก่อนแน่นอนปลอดภัยอ้าว สัปดาห์นี้
ตอนนี้
เราเรียนหน่วย
เราเรียนเหนื่อย
คมนาคม
กระดาษโคม
จ้าอ่าวันนี้
วันนี้
เราเรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์
อา
เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเอาบ๊ายบายสองมือบ๊ายบายบ๊ายบาย